สบายดีพี่น้อง สบายดีสวัสดีเด้อจ้า วันนี้อากาศดีเด้อพี่น้อง จะมาถ่ายรีวิวอันข้างบ้านให้เบิ่งพี่น้องต้นไม้ ต้นไม้ที่น้อยปลูกไว้ อ่า กำลังเริ่มเขียวแล้วพี่น้อง อากาศดีมื้อนี้ เริ่มอากาศดีแล้วตอนนี้เดือนสิ้นเดือน February แล้วเด้อพี่น้อง อันน่ะ นี่ ต้นไม้ต้นตอกกำลังเขียวงามพี่น้อง อากาศก็ยังเย็นอยู่ได้อยู่พี่นะ อเมริกาแคลิฟอร์เนียนี่อากาศก็ยังเย็นอยู่พี่น้องบ่มี snow ดอกแต่ว่าอากาศมันยังหนาวอยู่พี่น้อง อันนี้ต้น gardenia หอมหอมมักขนาดดอกไม้นี่ คล้ายๆกับดอกซ้อน อันดอกใหญ่ อันนี้ก็คืออันน่ะต้นยก ยกแดงพี่น้อง มันมักอากาศเย็นเด้อพี่น้อง หน้าหนาวนี่มันจะออกดอกหลายหลายต้นอันนี้นะ ดอกออกออกดอก ร้อนนี่ก็ทนแดดทนหนาวได้ต้นอันนี้นะสบาย ปลูกไว้หน้าบ้านนี่เจ็ดปีแล้วเด้นี่ต้นน้อยๆนี่เจ็ดปีแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันออกงามอยู่เด้ หน้าร้อนนี่น้อยจะรดน้ำทุกมื้อทุกมื้อรดยามเย็น อันหน้าหนาวนี่บ่ต้องรดมันบ่ต้องรดน้ำมัน ปล่อยมันไปเลย นี่อันนี้ก็ยกเขียวพี่น้อง อันนี้ก็ได้สิบกว่าปีแล้วสิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วพี่น้องนี่อันตัวนี้เอาลงดิน ปลูกอยู่ในพื้นดินมันก็เลยงามต้นใหญ่พี่น้อง ดอกมันจะบานหน้าหนาวมาน่ะ ดอกมันบานหลาย อ่อนซ้อนดอกมันงามคือดอกเข็มเนาะ คล้ายๆกับดอกเข็มเด้อพี่น้อง งาม น้อยปลูกไว้หลายหลาย อยู่ข้างบ้านอ้อมบ้านนี่ ปลูกไว้หลาย อันมันปลูกง่าย หักกิ่งมันออกมาแล้วก็เสียบใส่ดินแล้วก็เป็นรากขึ้นมาโลดพี่น้อง เสียบไว้อีกสองสามเดือนมันก็ขึ้นงามงาม นี่ก็ข้างบ้านระเบียงน้อยพี่น้อง ระเบียงน้อยข้างบ้านน้อย เป็นบ้านหลังเล็กจ้า บ้านหลังเล็ก บ้านน้อย บ้านสองห้องนอน สองห้องน้ำ อยู่แบบพอเพียงสบายสบายไม่ต้องหวือหวา เมื่อก่อนมีบ้านหลังใหญ่ก็ขายไปละ อันนี้ก็เห็นนกอยู่ข้างบ้านพี่น้อง อยู่ถนนหน้าบ้านข้างบ้านนี่ อ่า เห็นนกไอ้นกพิราบ อ่า บินมาบ่แม่นนกพิราบ อันมันคล้ายๆมันนกเขานะพี่น้อง นกเขาป่า แต่มันมาอยู่นำอันหมู่บ้านเนี่ยมันมาชอบมาจับต้นไม้ข้างบ้านน้อยนะ ทุกเช้า ทุกเช้ามันจะมาเป็นคู่เป็นคู่เป็นตาแพงเลยนกอันนี้นะ อันมันคล้ายๆคือนกพิราบนกกังแกคือคล้ายๆกันแหละพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้หั้นมันจะสี สี สีเทา สีเทาแล้วมันจะมีเป็นอันจุดนะ จุดด่างๆเป็นจุด เป็นจุดๆนะ เอาตัวหนึ่งบินไปแล้ว ใส่มันมากินอันแมลงต้นอันหนอนอยู่นำกิ่งไม้ กิ่งไม้มันตกลงมาน่ะนั่นมันก็เลยบินมานี่ ยังตัวหนึ่งบัดนี้นะ พัสเออ นี่แหละ เป็นตาแพงมันมาทุกเช้าทุกเช้าอยู่หลังบ้าน ไปละ